สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาในแปลง มะขามเทศมันพันธุ์สีชมพู นะครับ มีหลายเหตุผลมากเรื่องการปลูกมะขามเทศเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว คนอื่นมักจะมองข้าม มักจะไม่เห็นความสำคัญ มองมันเป็นพืชธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่าปลูก ยก ข้อเสียอุปสรรคมากมายของมะขามเทศเนี่ย เอามากล่าวอ้าง แล้วก็มีความเชื่อแบบนั้นแล้วก็จะไม่คิดจะปลูกนะครับ อย่างแรกเลยที่ผม รวบรวมมาวิเคราะห์มาคร่าวๆเนี่ย ส่วนใหญ่คนจะมองว่ามะขามเทศเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีหนาม มันเป็นอุปสรรค ในการทำเกษตรของเขานะครับคือเป็นคนอาจจะไม่ชอบหนามใช่ครับผมมะขามเทศมันเป็น ต้นไม้ที่มีหนาม นะครับ แต่กิ่งแก่ๆนะครับผมกิ่งแก่ๆเนี่ยหนามบางครั้งเนี่ยเขาก็จะทู่ไป ถ้าเป็นกิ่งอ่อนๆเนี่ยก็อาจจะมีหนามบ้างนะครับนี่คือ เป็นลักษณะของมะขามเทศนะครับผมมันมีหนามจริงนะครับผมแต่ไม่ถึงกับ เป็นอุปสรรค ในการที่จะเอามาปลูกนะครับ อย่างที่สองเขามองว่า มะขามเทศเนี่ย มันมี หนอนนะครับผมมาเป็นศัตรูนะครับติดฝักออกมาเดี๋ยวหนอนกินหมดต้องใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหนอนเป็นจำนวนมากนะครับอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมะขามเทศเนี่ย มันมีหนอนจริงนะครับผมเป็นหนอนผีเสื้อซึ่งมันจะระบาดในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมแต่ว่า มันไม่ได้ทำลายล้างจนหมดต้น ไม่มีเลยมีแต่ของเสียทั้งฝักหนอนกินหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันอาจจะเข้าไปทำลายบ้างนิดหน่อยแล้วเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นสารเคมีมาฆ่าหนอน ให้มากมายนะครับผมเราแค่ฉีด ชีวภาพ พวกน้ำหมักยาเส้นน้ำหมักพริกแกงเชื้อราบิวเรียเชื้อราไตโคเดอร์มานะครับผมแค่นี้ ก็ป้องกันได้นะครับผม แล้วเราไม่ได้ฉีดบ่อย ฉีดทุกวันฉีดทุกสัปดาห์นะครับผมแค่ต้นฤดูของเขานะครับผมต้นฤดูของเขาที่จะติดฝักเนี่ยเราก็แค่ป้องกันไว้ประมาณครั้งหรือสองครั้งนะครับผมในการฉีดพ่น คือในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยป้องกันไว้เพราะว่าช่วงนี้หนอนจะระบาดอาจจะมีใบแหว่งกินใบเยอะ แต่มันไม่มีผลเสียต่อมะขามเทศเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรื่องหนอนเนี่ยมองข้ามไปได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับอย่างที่สามคือ ปลูกแล้วจะนกมันกินหมด เวลาติดฝักเนี่ยพอมะขามเทศเริ่มจะออกแดงๆนกมันจะมาเต็มเลยครับผมจริงครับผมนกเนี่ยโดยเฉพาะนกเอี้ยง เข้ามาเต็มแปลงมะขามเทศเลยเขาก็จะมากินฝักมะขามเทศนะครับผมส่วนที่เสียหายจากมะขามเทศที่นกกินไปเนี่ย ประมาณ 5% ไม่ถึง 10% นะครับผมก็มันเป็นเรื่องของธรรมชาติถามว่ามีวิธีป้องกันนกไหมไม่มีนะครับผมไม่มีเรื่องของธรรมชาตินะครับผมเรื่องของสัตว์ปีกที่จะมารบกวนเนี่ยคือมะขามเทศมันเป็นผลไม้ที่นกชอบกินนะครับผมเป็นอาหารเพราะนั้นเขาก็จะกินบ้างนะครับผม แต่กินไม่ได้กินหมดนะครับผมเหลือให้เราเก็บอีกเยอะนะครับผมไม่ถึง 5% หรอกครับผมที่เขากินไป เรื่องที่ คนทั่วๆไปมักมองข้ามอีกเรื่องหนึ่งของมะขามเทศก็คือว่าเข้าใจว่ามะขามเทศเนี่ยอาจจะเป็นไม้ผลที่คนไม่นิยมทาน อาจจะขายไม่ดีขายไม่ได้ใครจะมากินนะครับ ใครจะมาซื้อกิน รายได้มันจะได้สักเท่าไหร่นะครับผมนี่คือเรื่องที่เข้าใจผิดเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้ ในเรื่องจุดนี้นะครับผมมะขามเทศเนี่ย เป็นพืชที่ นิยมทานนะครับผมคนรุ่นเก่าแม้แต่เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าลองทานดูแล้วเนี่ย ก็จะชอบนะครับผมแล้วก็ซื้อมาทานเรื่อยๆคือมะขามเทศเนี่ยเวลาทานนะครับผมมันเหมือน กินถั่วต้มนะครับผมรับประทานถั่วต้มคือยิ่งกินยิ่งมันยิ่ง มีเท่าไหร่ก็กินไปเรื่อยกินแล้วเพลินนะครับผมรสชาติของมะขามเทศเนี่ยก็จะเป็นรสชาติออกมันออกหวานแล้วแต่ฝักนะครับผม ขนาดผลขนาดฝักของเขาเนี่ย มันเป็นสีเขียวหรือเป็นสีแดงถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะมีความมันนะครับผมความหวานก็จะน้อยแต่ถ้ามันออกสีแดงนะครับมันสุกแก่เต็มที่ออกสีแดงเนี่ย รสชาติมันก็จะออกมันหวานยิ่งกินยิ่งเพลินนะครับผมเหมือนทานถั่วต้มถั่วลิสงต้มทำนองนั้นนะครับผม นี่คือรสชาติของมะขามเทศ มูลค่าของมะขามเทศเนี่ย ที่หลายคนมองข้ามเนี่ย ราคาขายของมะขามเทศนะครับผมราคาขายฝักสดเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ50 บาทจนถึง120 บาทนะครับผม ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับผม ราคานี้ใกล้เคียงกับ องุ่น แพงกว่าส้ม แพงกว่าลองกองแพงกว่าเงาะนะครับผมใกล้เคียงเฉียดเฉียดทุเรียนนะครับผมโดยเฉพาะราคาที่อยู่ในเมืองนี่คือราคาขาย เอาง่ายๆนะครับผมไม่ต้องคิดเยอะผมคิดแค่ราคาต่ำสุดที่ผมเคยขายได้นะครับ ก็คือกิโลละ50 บาท นะครับกิโลละ50 บาทเนี่ยผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่เมื่อต้นอายุ3 ปีนะครับ รายได้ต่อไร่เนี่ย ประมาณ 100,000 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับผมถ้าผมพูดเกินจริงพูดโกหกเนี่ย เอาว่าผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ไร่ละ 50,000 พอนะครับผมหารลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ นี่คือรายได้จากมะขามเทศนะครับผมขายดีแล้วขายง่ายนะครับ ผมมีประสบการณ์คือผมไปขายในตลาดนัดนะครับคือเก็บ ฝักมะขามเทศเนี่ย เอาไปขายตลาดนัด อาจจะได้วันละ50โล60โลเนี่ยไปขายกิโลละ50 60 70นะครับผมรายได้ต่อวันเนี่ย 2-3,000 บาทนะครับ แล้วผลผลิตมะขามเทศเนี่ยมะขามเทศเป็นพืชที่แพ้ฝนนะครับผมในหน้าฝนอย่างช่วงนี้นะครับผมเป็นหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีติดดอกบ้างนะครับผมแต่จะไม่ติดฝักนะครับดอกจะร่วง แล้วก็เสียหายไปนะครับผมไม่ติดฝักเพราะฉะนั้นผลผลิตของมะขามเทศจะออกเยอะออกดีเนี่ยก็คือช่วง หน้าแล้งนะครับผมคือตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาไปจนถึงเดือนเมษาจนกระทั่งเข้าหน้าฝน จึงจะหมดฤดูของมะขามเทศฤดูในการเก็บผลผลิต เพราะฉะนั้น <coughs> มะขามเทศเนี่ยมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวที่ยาวนาน3 เดือนถึง4 เดือนนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยมี3 เดือนแน่นะครับผมอย่างมากเนี่ยอาจจะ4 เดือน5 เดือนแล้วแต่ฝนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาว่ามาเร็วมาช้าเราก็จะหยุดเก็บฝักมะขามเทศไปขายนะครับเพราะนั้นรายได้เนี่ย งามมากนะครับผม และหลายคนที่มองข้ามไปเนี่ยไม่รู้นะครับผมว่า มะขามเทศเนี่ยมันมีรายได้มากขนาดนี้หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นพืชธรรมดาธรรมดาพูดที่มันขึ้นเองหรือเขาปลูกเล่นๆไว้ต้นสองต้น ไม่สามารถทำรายได้นะครับผม ต้องบอกว่ามะขามเทศเนี่ยเป็นพืชที่ทำรายได้อย่างดีอย่างหนึ่งนะครับผมใกล้เคียงกับทุเรียนน้องๆกับทุเรียนเลยนะครับผมบางปีนี่อาจจะดีกว่าทุเรียนนะครับสำหรับเรื่องรายได้ เพราะนั้นก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า พืชที่เรามองข้ามพืชที่เราอาจจะมองว่าเป็นพืชพื้นเมืองเป็นพืชธรรมดาธรรมดา มีอุปสรรคในเรื่อง การที่ว่าต้นเขามีหนามเนี่ยมองเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยอย่าคิดแบบนั้นนะครับผม ทำเกษตรเนี่ยมะขามเทศเนี่ยมันเป็นพืชที่คน มองเขาเป็นผู้ร้ายนะครับผมไม่เคยมองจุดดีของเขาเพราะนั้นคนปลูกมันยังไม่มากคนปลูกมันยังไม่เยอะเวลาผลผลิตออกมานะครับผม ถ้าเพื่อนๆลองไปขายดูหรือไปเดินดูแล้วก็ยืนมองดูว่าเขา ขายมะขามเทศเนี่ยรายได้มันเป็นยังไงมันขายดียังไงเนี่ยแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับผมเหมือนกับที่ผมเคยปลูกเคยขายนะครับผมเคยเก็บผลผลิต แล้วเคยมีรายได้จากมะขามเทศ เรื่องราวอีกอย่างหนึ่งของมะขามเทศคือการขยายพันธุ์นะครับผมการขยายพันธุ์มะขามเทศเนี่ย นิยมทำแบบการตอนกิ่งนะครับผมตอนกิ่งเนี่ยแทบจะ 100% นะครับผมมะขามเทศเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ ขยายพันธุ์ง่ายโดยเฉพาะการตอนกิ่งนะครับผมจำนวนรากเนี่ยเขาจะเยอะนะครับผม จำนวนรากเนี่ยเขาเยอะมากการตอนกิ่งเนี่ยออกรากง่ายนะครับผมไม่ยากนะครับผมตอนกิ่ง100กิ่งเนี่ย สามารถ ได้ผลเนี่ยนะครับผม จากกิ่งตอนที่มีรากเนี่ย ได้ผลเกือบจะ 100% เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นการขยายพันธุ์ก็ง่ายกิ่งพันธุ์ก็ขายง่ายแล้วก็ขายดีนะครับ การต่อยอดที่เราจะมาทำกิ่งพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีหลายอย่างที่เป็นข้อเสียของมะขามเทศคือมะขามเทศเนี่ย มันแพ้ฝน ถ้าในฤดูฝนเนี่ย มีฝนตกลงมาเนี่ยความเสียหายก็จะมีกับมะขามเทศนั่นก็คือฝักเขาจะเป็นเชื้อราดอกเขาจะร่วงนะครับผมก็มันเป็นเรื่องปกติของฤดูกาลนะครับผมซึ่งเราไม่สามารถไป กำหนดอะไรได้นะครับผมไม่สามารถที่จะไป ควบคุมอะไรได้เพราะฉะนั้น การ ปล่อยตามธรรมชาตินะครับผมแปลงของผมเนี่ยเป็นเกษตร ปลูกมะขามเทศแบบอินทรีย์นะครับผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย นะครับผม และเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งของมะขามเทศข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมะขามเทศมะขามเทศเนี่ยเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับผม ไม้ที่โตเร็วมากนะครับผมอายุต้น2ปีเนี่ยความสูงเกิน 5-6 เมตรโตเร็วแบบ เราคาดไม่ถึงนะครับผม เนื่องจากโตเร็วแล้วเนี่ย ให้ผลผลิตเร็วด้วยนะครับผมถ้าปลูกด้วยกิ่งตอนเนี่ย ก็สามารถได้ผลผลิตภายในปีนั้นเลยในปีที่ปลูกเลยนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับผมคือปลูกแล้วได้เก็บผลผลิตเร็วนะครับผมปีแรกเนี่ยต้นความสูงอาจจะเท่าศีรษะ นะครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วถ้าอายุ3ปีเนี่ยโตเต็มที่นะครับผมผลผลิตเนี่ยก็จะได้เต็มที่ เพราะนั้นใช้เวลาไม่นานในการที่จะมีรายได้กับมะขามเทศ นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมมีกิ่งพันธุ์ที่ชำลงถุงแล้วนะครับพร้อมปลูกได้เลยนะครับมีรากอยู่เต็มถุงแล้วเนี่ย ซึ่งผมตอนกิ่งเอาไว้นะครับผมเป็นจะไว้ สำรองเอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าอีกประมาณเดือนกว่าๆข้างหน้าเนี่ยผมจะเลิกทำกิ่งพันธุ์เพราะว่ามันจะเป็นฤดูในการเก็บผลผลิตคือเก็บฝักขายนะครับผมเพราะนั้นของก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ผม ชำลงถุงเอาไว้เนี่ยเยอะนะครับผมหลายร้อยกิ่งนะครับเพื่อนๆสนใจก็อยากจะเอาไปปลูกนะครับผมพิจารณาแล้วมันน่าปลูกไหมตามที่ผมบอกเนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะครับผมจะทิ้ง เบอร์โทรแล้วก็ LINE ID ไว้นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับผมในราคากิ่งละ70 บาทนะครับมะขามเทศเป็นพืชที่ทนแล้งทนน้ำท่วมนะครับผมเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่อง ฝนแล้งหรือน้ำท่วมมะขามเทศสามารถอยู่ได้และเจริญเติบโตได้ดีและที่สำคัญนะครับผม มะขามเทศเนี่ย เป็นพืชที่ทำรายได้ดีมากนะครับ ก็มาสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับเรื่องราวของมะขามเทศซึ่งโดยทั่วๆไปนะครับผมหลายคนเนี่ยมองข้ามหลายคนมองไม่เห็นนะครับผมว่ามะขามเทศเนี่ยมูลค่ามันมีมากนะครับผมมากกว่าพืชธรรมดาธรรมดาที่เราปลูกอีกนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจึงมองไม่เห็นทุกคนจึงไม่อยากจะปลูก มองเรื่องหนามเป็นอุปสรรคมองเรื่องหนอนเป็นอุปสรรคนะครับผมซึ่งไม่ได้รู้จริงนะครับผมว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเรื่องแบบนี้นะครับผมมันมีนิดหน่อยนะครับผมไม่ยากไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับผมและอย่างหนึ่งข้อดีของมะขามเทศเนี่ยมะขามเทศเนี่ยปลูกได้ทุกสภาพดินดินเลวยังไงนะครับผมก็ปลูกได้ดินเสื่อมยังไงก็ปลูกได้แม้แต่ดินเค็มเนี่ยก็ปลูกได้ดินภูเขาก็ปลูกได้เพราะฉะนั้นเขาเติบโตได้ดีในดินทุกชนิดนะครับผมเหตุผลที่เขาเติบโตดีเนี่ยก็เพราะว่า รากนะครับผมระบบรากเขาดีมากจำนวนรากเขาเยอะรากฝอยเขาเยอะนะครับผมเพราะนั้นเขาจึงโตเร็วและเติบโตได้ดีในทุกชนิดของดินเพราะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ภาคไหนอยู่เขตไหนเนี่ย สามารถปลูกได้หมดนะครับผมและที่สำคัญนะครับผม ให้มองให้ลึกๆนะครับผมว่า มะขามเทศเนี่ย เป็นรายได้อันดับต้นๆนะครับผมที่หลายคนมักจะมองไม่เห็นจึงไม่ปลูกพอไม่ปลูกคนก็ปลูกน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกปลูกเนี่ย เราก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับผมที่จะปลูกพืชที่มัน ไม่มีคู่แข่ง และขายง่ายกว่านะครับนี่คือเรื่องราวเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมเผื่อเพื่อนๆสนใจเอาไปพิจารณา นะครับผมแล้ว เอาไปลองปลูกกันดูสวัสดีครับ